สวัสดีครับวันนี้เราจะมาลงดันอีกคำแก้วกันนะครับแบบถ้าพลังเราไม่ติดโบนัสเนี่ยจะผ่านได้ไหมปะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าผมว่าดันเนี่ยค่อนข้างง่ายมากเลยนะครับถ้าเรารู้ move set ของบอสอะกลิ่นไอมันจะเหมือนแบบลงบอสโนอาอ่ะโดยหลักๆแล้วเนี่ยเราจะมีตัว damage หนึ่งตัวนะจะเป็นแวมลมโพล่าไฟจินไฟก็แล้วแต่เลยนะครับส่วนตัวที่สองเนี่ยแนะนำให้ใส่ตัวพวกติด debuff ได้หรือไม่ก็ลบ debuff บอสอย่างเช่น Oracle ไฟครับตัวที่สามแนะนำให้เป็นผีน้อยครับยิ่งเป็นธาตุแสงเนี่ยจะดีมากๆเลยเพราะว่ามันจะมี buff ปีกคอยกันสถานะให้เราอันนี้ครับเวลาเราตีไปเรื่อยๆนะจะมีเส้นขอบวงขึ้นนะพยายามยืนใกล้ๆกับเส้นขอบวงอันแรกนะเดี๋ยวเราค่อยเดินกลับเข้ามาได้นะครับพอมันใช้ท่าวงแบบเมื่อกี้เสร็จเนี่ยบอสก็จะใช้ท่าหัก เอช พี เป็นเปอร์เซ็นต์นะพอบอสใช้สอง skill ไปแล้วเนี่ยมันจะเปิดโอกาสให้เราตีแป๊บหนึ่ง แล้วก็ก่อนที่มันจะใช้ skill ต่อไปเนี่ยมันจะ warp มาตรงกลางนะครับแล้วก็จะปล่อยงูตรงนี้ให้เราเดินมาขอบ map นะครับพยายามเดินออกจากบอสให้ไกลที่สุดนะครับยิ่งขอบ map ได้ยิ่งดีนะครับส่วนตรงผมเนี่ย <laughs> ไม่แนะนำให้เล่นนะเพราะมันมันติดหญ้าไงเนี่ยนะเห็นนะคือแบบผม dash แล้วมันติดอะพอมัน dash ติดก็ต้อง heal เลยนะโอเคหลังจากที่บอสปล่อยงูมาเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเปิดโอกาสให้เรากลับไปตีอีกครั้งนึงครับตรงนี้เราก็จะตีฟรีประมาณหนึ่งเลยนะพอคำแก้วมันฟื้นตัวได้เนี่ยมันจะยิง skill ทั่ว map นะครับก็คือเป็น skill หักเปอร์เซ็นต์เลือดนั่นเอง นะครับตรงนี้ก็ เลี้ยง skill ผีน้อยให้ดีๆแล้วกันคือถ้า skill ผีน้อย cooldown อยู่เนี่ยให้เราเปลี่ยนตัวแล้วก็กด heal นะครับแล้วก็กลับไปใช้ตัว damage หลักเหมือนเดิมแบบนี้นะครับก็คือเลือดจะแทบไม่ลดเลยมันก็จะให้เรายิงอีกแบบหนึ่งแล้วก็จะเป็นการล้าง debuff ของตัวมันเองทิ้งทั้งหมดแล้วก็จะเป็นการขโมย buff เราไปนั่นเองให้สังเกตบอสดีๆนะว่ามันขโมย buff ตอนไหนแล้วก็ให้กด skill ล้าง debuff อย่างเช่นออไฟอย่างเงี้ยหรือไม่ก็จินไฟที่ขโมย buff กลับมาก็คือบอสใช้สอง skill ไปแล้วเนี่ยมันถึงจะปล่อย skill ที่เป็นคลื่นงูมาเป็น wave wave มานะ ให้เราเล่นแบบเดิมเลยยิ่งเล่นโซนตรงทางที่เราเข้ามาน่ะยิ่งดีมากเลยเพราะว่ามันโล่งมากพอเราหลบ wave งูไปสักพักแล้วเนี่ยมันก็จะเปิดโอกาสให้เราตีแป๊บนึงเลย แล้วก็จะใช้ skill หักเปอร์เซ็นต์เลือดเหมือนเดิมอ่าผีน้อย heal ไป เรียบร้อยเต็มเหมือนเดิมนะครับ และในส่วนของตัวเนี้ยเวลาเราตีมาถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่เนี่ย มันจะทำการไล่ Forbidden Spell นะครับโอเคแปลงร่างนะครับอีกคำแก้วเป็นงูแล้วอ่ะคุณผู้ชมจะเห็นว่ามอนของเราเนี่ยกลายเป็นรูปปั้นหินแล้ว debuff นี้ไม่สามารถล้างได้นะครับเพราะว่ามันเป็น buff สีม่วงมันจะใช้ท่าวงที่เป็น Venom Fang นะครับให้เพื่อนๆทุกคนที่สามารถขยับได้เนี่ยมายืนอยู่ตรงวงด้วยกันทั้งหมดเลยนะมันจะช่วยแชร์ damage ที่เราได้รับลงได้นะครับถ้าเราไม่ได้ยืนกับเพื่อนเนี่ยเราอาจจะถึงตายได้เลยนะพอมันใช้ท่า Venom ไปแล้วเนี่ยมันจะทำการถอยหลังไปนะครับพยายามอย่ายืนใกล้มันนะเพราะว่ามันจะโดนหางตวัดนั่นเองอันนี้ขนาดผมอยู่ไกลแล้วนะยังโดนเลยอะถ้าโดนเสร็จก็พยายามฮิวนะครับพยายามฮิวกลับมาแล้วก็คำแก้วเนี่ยก็จะกลับมาเป็นคนเหมือนเดิมพยายามดู skill บอสดีๆนะว่ามันใช้ skill อะไรบ้างอันนี้ก็จะเป็น skill วงนะครับก็เดินออกมานิดนึงแล้วก็กลับเข้าไปใหม่สำหรับ phase นี้คำแก้วจะใช้ skill วงสองครั้งนะ หลบกันให้ดีด้วยนะครับ อ่ะเดินเข้าไปใหม่ อ่ะ พอบอสใช้สอง skill ไปแล้วเนี่ย มันจะใช้ท่าหักเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับ โอเค ก็ heal กลับมาได้ ตรงนี้ครับ พอเราตีไปหกหลอดแล้วเนี่ย มันจะหายตัวไปนะ ตรงนี้มันจะกลับไปในวิหาร ซึ่งวิหารเนี่ยมันจะมีอยู่สามทางนะครับ ก็คือจะเป็นด้านซ้าย มีตรงกลาง แล้วก็มีด้านขวานะ ถ้าเราไม่รู้ว่าตรงไหนมันคือตรงไหนนะ ให้เราเปิด map ได้นะ อันนี้มาด้านขวานะครับ เห็นไหม หลุมมันจะมีอยู่สามทางนะ เนี่ยที่มันโผล่มาก็คือด้านขวา ตรงนี้เทคนิคง่ายๆเลยนะครับ พอมันปล่อย skill ไปแล้วเนี่ย ให้เราเดินกลับมาตรงที่วงกลมตรงกลางนะ เพราะว่ามันจะสามารถหลบ skill ได้เร็วกว่าพื้นที่ตรงอื่นนั่นเอง ตรงนี้มันน่าจะสุ่มนะครับ เพราะว่าบางทีผมก็เห็นมันใช้แค่สองครั้ง บางทีก็ใช้สามครั้งก็มี และตรงเนี้ยนะครับ พอมันเข้าวิหารไปแล้วเนี่ย มันเหมือนจะมี skill ใหม่ก็คือเป็นพื้นที่ที่แบบติดพิษนะครับ ถ้าเราโดนเนี่ยเราอาจจะเคลื่อนที่ได้ช้าลงด้วย อันนี้หลบเหมือนเดิมนะ มันอาจจะมีแบบโดนบ้างนิดหน่อยนะ แต่ไม่เป็นไร ถ้าโดนถึงก็ต้องกดฮิวเลย ตรงนี้ถ้าเราหลบไม่ได้หรือว่ามอนตายเนี่ย มันจะทำการสาปให้เราใช้ mana มากขึ้นหนึ่งหน่วยนะ ก็ถ้าเมื่อกี้ถ้าใครหลบได้หรือว่าไม่มีมอนตาย ก็จะเล่นง่ายกว่าเดิมเยอะนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะโดนสาปแต่ว่าเรายังมีทางชนะอยู่นะ ให้เรารีบกดเลยนะ ถ้าเราสมมุติว่าเราโดนวงไปเมื่อกี้ หลังจากที่มันใช้ skill ไปสองครั้งแล้วเนี่ย มันจะใช้ท่าหักเปอร์เซ็นต์เลือดนะ ถ้าเราเลือดไม่ถึงเนี่ย เรา <laughs> อาจจะตายได้เลยนะ โอเค ก็เหมือนเดิมนะ มันจะมีแจ้งเตือนกลางหน้าจอว่ามันจะกลับไปในหลุมของมันอ่ะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นด้านซ้าย พอมันใช้ skill เนี่ยให้เดินมาตรงกลางเลยนะ โอเค ทางนี้ตรงกลาง พอมันใช้ skill เสร็จแล้วก็ค่อยเดินกลับไปตรงกลางใหม่ คอยดูนะ ว่ามันมาทางไหน โอเค ทางซ้าย ก็หลบมาทางขวา เห็นไหมครับว่าเรายืนอยู่ตรงกลางวงเนี่ย เราสามารถหลบ skill ทางด้านซ้ายบนแล้วก็ขวาได้แบบง่ายๆเลยนะ พอมันเหลือสามหลอดแล้วเนี่ย มันจะไม่ใช่ท่า warp แล้วก็ไปปล่อย wave งูอีกแล้วนะครับ ทีเนี้ยมันจะ warp ไปอยู่ตรงกลางแล้วก็ปล่อยคลื่นพลังมาทั่ว map นะ ซึ่งเราก็ต้อง heal เหมือนเดิมนะอันนี้ พอมันใช้ skill ทั่ว map ไปแล้วเนี่ย มันก็จะ warp ไปหาคนใดคนหนึ่งของทีมเรานะ ก็เล่นเหมือนเดิมเลย mechanic แบบหลบวงอะ่ะ พอปล่อยสองวงเสร็จมันจะหักเลือดทันที ถ้าใครเลือดไม่ถึงนี่พยายาม heal ให้ถึง อ่า ตรงเนี้ยผมแนะนำเลยว่าให้โซลิงเป็นตัว heal พอถึงประมาณสองหรือสามหลอดเนี่ย เราไม่จำเป็นต้อง heal damage ขนาดนั้นนะ ก็อาจจะมีคนหนึ่งหรือสองคนเนี่ยที่คอยถือผีน้อยคอย heal นะ โอเค เนี่ยเห็นว่าพอมันโดนพิษอ่ะมันจะโดนติด debuff เดินช้าลง อ่า ต้อง heal นะ โอเค โดนผลักด้วย เรียบร้อย มอนตายไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเอ่อมอนตายเนี่ยเกรด ulti ไม่เต็มก็ยังไม่มีผล ตัวนี้ถ้าใครเล่นเป็นคีน่านะครับ แล้วก็เกรด ulti เต็มเนี่ย อย่าลืมเปลี่ยนเป็นธาตุมืดด้วยนะ เพราะว่ามันจะได้ชุบชีวิต monster ของเราด้วย อ่า แวมไฟร์ผมกลับมาแล้ว พอเราใช้ skill ธาตุมืดที่เป็นชุบชีวิตไว้แล้วเนี่ย อย่า อย่ากด skill สองนะครับ เพราะว่ามันจะขโมย buff สะท้อนไป ถ้าใครยังบาดเจ็บน่ะ อย่าเพิ่งเข้าไปนะ เพราะว่ามันอาจจะทำให้เกจ ulti บอสเนี่ยเต็มได้เลย ถ้าเราบาดเจ็บเนี่ยเราก็รักษาตัวเองให้ดีก่อน โอเคใกล้แล้วนะครับ อ่ะ หักเลือดไป สู้ๆเพื่อน โอเค เท่านี้เราก็จะผ่านแล้วนะ ถ้าเรารู้ mechanic ในการเล่นแล้วก็ประคองเลือดให้ดีเนี่ย ผมว่าบอสเนี่ยไม่ยากเท่าไหร่นะ ก็จะประมาณเท่านี้นะ หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้นะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ